สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ Nhamnuw จะพาเพื่อนๆมาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องแกงกันนะคะ กระทะของแหนมไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะ ใช้ได้กับตะหลิวทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่านะคะ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะ ชีวิตจะได้มีความสุขนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ พริกแกงนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ พริกแกงหอมแล้วใส่ไก่เลยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดให้ไก่สุกสักแป๊บนะคะ แหนมผัดพริกแกงกับไก่มาสักแป๊บนึงแล้วนะคะ ก็จะใส่กะทิลงไปค่ะ ที่เหลือนะคะ ใส่น้ำเพิ่มนะคะ ใครไม่ชอบกะทิเยอะก็ใส่นิดเดียวก็ได้นะคะ ใส่แค่ผัดเครื่องก็พอค่ะ หน่อไม้ดองนะคะ ให้มันสุกพร้อมกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอให้เดือดสักแป๊บนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวเราปรุงเครื่องกันนะคะ ชูรสนะคะ เพื่อนๆชิมก่อนปรุงนะคะ หน่อไม้อาจจะเค็มได้แต่ว่าของแหนมมันไม่เค็มเลยนะคะ มีรสดีนะคะ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวชิมอีกรอบนะคะ ชิมอร่อยถูกใจแล้วนะคะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ กับใบโหระพาไปเลยค่ะ จะได้หอมๆ เพิ่มความหอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ